นี่นะครับ อยู่ถนนเส้น นวมินทร์ตัดใหม่นะครับ เสือใหญ่อินดี้อาหารอีสานอาหารตามสั่งนะ วันนี้คุณโตเข้ามาติดตั้งเครื่องเสียงมือสองที่ลูกค้าซื้อจากร้านนะครับ แล้วก็มารับติดตั้งให้ที่นี่ด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารอีสานแนว อินดี้นะครับ อาหารอีสานตามสั่งนะ อาหารของแซ่บบ้านเฮานะครับพี่น้อง มีร้องเพลงมีเสียงเพลงอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าเขาติดตั้งอะไร โอ้บรรยากาศนะ บรรยากาศครับ
เอาช่วยๆเลย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ครับครับครับนี่ครับ ติดตั้ง คือซื้อมาแล้วก็มาติดตั้งที่นี่ คุณโตมาติดตั้งที่นี่เหรอครับ
ครับผมซื้อที่นี่มาติดตั้งให้ป๋าครับวันนี้ร้านอาหารป๋า
ติดตั้งให้ป๋าด้วยนะครับ
เป็นเครื่องเสียงที่ดีมาก
โอ้ครับ
ร้องเพราะไม่เพราะพอเครื่องเสียงเสี่ยโตมาร้องเพราะหมดเลยครับ
โอ้โห
อาหารที่นี่ก็อร่อย
อาหารที่นี่อร่อยนะร้าน
อร่อยอร่อยอาหาร
เนี่ยถามเสี่ยโตเป็นลูกค้าประจำ
ครับโอ้
ประจำครับกินกันประจำ
ร้าน ครับผมร้านนี้อร่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ เจ้าของร้านก็สวยด้วยเดี๋ยวให้เจ้าของร้านมาเดี๋ยวรีวิวเจ้าของร้านหน่อย
อ๋อครับผม นี่เครื่องเสียงที่ซื้อนี่ครับ
เรา ตั้งจุดขึ้นไปหมด
อ๋อ นี่ข้างบนเนี่ย ตั้งทั้งหมดเลยนะครับ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละ ลองไปเปิดไฟมันเป็นแบบนี้
ที่เขาซื้อจากร้านคุณโตนะครับ เป็นเครื่องเสียงมือสองนะครับ แล้วก็ซื้อมานะครับ แต่มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นี่บอกคนติดตั้ง <laughs> นี่คนติดตั้ง <laughs> โอ้โหนี่นะครับ
เดี๋ยวจะให้รีวิวใหม่ตอนร้องเพลงตอนอะไรอย่างเงี้ย
คือพูด ง่ายๆนะครับ ซื้อมาปุ๊บใครอยู่ใกล้นะครับ ติดตั้งให้ด้วยนะ นี่ มีติดตั้งประกอบเสียงให้เรียบร้อยนะครับ ร้าน
เดี๋ยวผมจะระเบียบไปก่อน
อ๋อครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้มาให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้ เนี่ย อันนี้คือ ซื้อมาจากร้านคุณโตทั้งหมดใช่ไหมคุณโต
ใช่ครับใช่ครับ
คุณกำลังวางแผนจะทำธุรกิจเสื้อผ้าในรูป
โอ้โห
บางอย่างแกก็ซื้อมาที่อื่นครับบางอย่างก็เอาจากร้านผม
อ๋อนะ อ๋อ
ระบบ POS
ครับผม
นะครับเป็นระบบ
ใช่ครับ
เราก็มาติดตั้งให้เขานะครับ
การจัดการสต็อก
ใช่ครับติดตั้งใกล้ๆ
นอกจากจะมีตัวเครื่องที่มี speed เร็วทันใจการใช้งาน
นี่นะครับถ้าสนใจนะครับ อยากให้คุณโตมาติดตั้งระบบเสียงให้นะครับ
แล้วครับยังก็รองรับพวก ที่เดียวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายหน้าร้านนะครับหรือว่าจะเป็นการตัดสต็อกสินค้าในการยิงบาร์โค้ดนะครับสินค้าหลักพันหลักหมื่นรายการเนี่ยสามารถใช้ระบบบาร์โค้ดในตัดสินค้าได้อย่างแม่นยำและลดความผิดพลาดได้นะครับไม่ว่าจะมี
ก็ติดต่อเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับร้านอาหารร้านนี้อร่อยนะครับร้านอร่อยร้านแซ่บ
ได้อย่าง real time นะครับลดความผิดพลาดหรือว่าลดการเสียโอกาสในการขายได้นะครับตัวระบบนี้รองรับการบันทึกการเข้าออกงานได้นะครับมีการ
เข้ามาจาก ซอยนวมินทร์70นะครับท่านผู้ชมเดินตรงเข้ามานะจากตรงนู้น ตรงเข้ามาแล้วก็จะมาเจอแยกตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นนวมินทร์70แยก8นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ตรงนี้ นวมินทร์70แยก8แล้วก็ เข้ามาในซอยนี้นะครับ เจอ ตรงหลัง นั้นนะ หลังนี้ ก็จะเป็นร้านของคุณโตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงมือสองกันนะครับ เนี่ย เดินเข้ามาจะถึงแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ร้านคุณโตนะครับ เดินเข้ามาจากปากซอยนวมินทร์70แล้วเข้ามาถึง นวมินทร์70แยก8นะครับ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ เนี่ย มีต้นมะกอกอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยว่ะ เนี่ย ตรงแยกนี้นะครับ อาจจะไม่ได้มีชื่อแยกอะไรนักหนา ตรงนี้นะ โน่นนะจากแยก8นะครับ เข้ามาตรงนี้ นี่ร้านคุณโต เครื่องเสียงมือสองตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ เวที เครื่องเสียง ไฟ LED ไฟเวทีต่างๆนะครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับ เนี่ยครับ เข้ามาก็ร้านคุณโตนะ อยู่ในซอย นวมินทร์70แยก8นะครับ เดินตรงเข้ามานะ ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ งานเวที งานเครื่องเสียงห้องอาหารนะครับ มือสอง ที่เอามาขายโละขายถูกนะ คือถูกมากนะครับท่านผู้ชมก็เป็นของดีจากร้านอาหารนะครับ ยามาฮ่าโอ้โหวันนี้ยามาฮ่าเยอะอัน คราวที่แล้วมันเป็นอันเก่าปะเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เอาคุณโตถือไม้หนะครับ ครับถือไม้หน่อย ครับ วันนี้เราของเราน้อยลงหรือเปล่า
ก็น้อยลงครับป๋าเคลียร์ของ
โละออกใช่ไหม
ครับ
เป็นเครื่องเสียงแนว เขาเรียกอะไรนะ งานเหมาจากเวทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างคุณโตมาแนะนำนิดนึงก็ได้ มียามาฮ่า อันนี้ของ
ก็มิกครับ
ทาดา อันนี้ขายยังไงประมาณ
ตัวไหนครับ
ตัวทาดาเนี่ย
ตัวนี้1,500
1,500นะครับทาดา
ใช่ครับ
อันนี้
อันนี้ยามาฮ่ามัน ตัวนี้เป็นอะไรจะไฟไม่เข้า
อ๋อเป็นขายตามสภาพนะ
ใช่ครับตัวนี้ใช้ได้
คือ
ตัวนี้ใช้ได้ครับ
ตัวนี้
มันมาคู่กันนะ
จะมาคู่กันนะ
7,500ครับสองตัว
สองตัว7,500นะครับสองตัว
ตัวหนึ่งใช้ได้ตัวหนึ่งไฟไม่เข้า
ตัวหนึ่งไฟไม่เข้า ตัวหนึ่งก็เอาไปซ่อมได้
ครับผม
นะครับ
ขายรวมราคารวม
7,500นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราให้ดู ของยามาฮ่านะครับ กี่ช่องเนี่ย ขายถูกขายเซลล์เลย อันนี้ยังไง อันนี้เป็นระบบอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นมิกเซอร์เหมือนกันนะครับ
นี่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นพวก power นะครับ เห็นวันนี้ เนี่ยด้านในนี้ก็จะเป็นพวกตู้ลำโพงนะครับ พวกเครื่องเสียงพวกหลอดไฟ นะ เดี๋ยวผมพาเดินดูนิดนึงนะครับ ด้านในนะ เนี่ยอันนี้ไปตัวหนึ่งแล้วเหรอหรือว่าไง
ตัวไหนครับ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังอยู่ครับอ่ะ
อ๋อยังอยู่
ครับ
วันนั้นขายยังไงนะ
ตัวนี้สองตัว35,000
35,000นะครับโอ้เปิดจากตัวนี้เหรอเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับเปิดตัวนี้แหละ
โอ้นี่นะครับกำลังเปิดอยู่เลยนะครับ เปิดจากตัวนี้เลย35,000นะ ตัวละ
คู่หนึ่งครับขายคู่เลย
คู่หนึ่ง 35,000ยกเซ็ตเลยนะครับ 35,000นะครับนี่ท่านผู้ชม
ยกเซตเลย ใช่ใช่ครับ
แล้วก็พวกตู้ลำโพง ขายยังไง นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงจากร้านอาหารนะครับ ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะจากคลิปเก่าๆนะครับ อันนี้
อันนี้ถอดดอกให้ดูเลยครับเนี่ย
โอ้อันนี้
ที่เป็นคู่ครับ
อ๋อนี่ที่เป็นคู่
นี่จะดอกคู่นะ 10 นิ้ว นี่8 ใบนะครับ
อ๋อนี่ข้างบนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
8 ใบตกใบเท่าไหร่นะตอนนั้น
7,500
7,500นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ แล้ววันนี้เรามี หลอดไฟป่ะ
จะเป็นพวกงานไฟ LED อะครับอ่ะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง วันนี้ลงของมาเยอะนะ คืออันนี้ต้องบอกว่า มัน เราเอาไปติดหน้าบ้านติดตามบ้านใช่ไหม
ติดหน้าบ้านจะเป็นงานพวกสปอตไลท์หน้าโกดังหน้า สนามฟุตบอล
ครับผม
แล้วก็ งานภาคสนามได้ครับ อย่างนี้ก็ในพวกในบ้านได้ลงจอดรถอะไรแล้วแต่เราใช้งาน ของใหม่ครับ
ตกตัวยังไง
อย่างเงี้ย350ครับ
350
ครับอย่างนี้ก็วัตต์จะสูงหน่อย ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้100 วัตต์
หลอดไฟ LED นะ
ครับ100 วัตต์
หน้าบ้านหน้าโรงงานอะไร LED เลย
750
อย่างเงี้ย
เป็นของใหม่นะครับ
ของใหม่หมดเลยนะ
ใช่ครับงาน
อันนี้งานโละงานใหม่นะ
ใช่ อย่างนี้ก็100
นี่
วัตต์
ครับตัวนี้ยังไง
อย่างนี้650ครับ100 วัตต์ตัวใหญ่เลยนะ
ครับผมเนี่ยสนใจไฟนะครับ ไฟ หน้าบ้านไฟหน้าบริษัทนะก็มีนะครับนะนอกจากเครื่องเสียงแล้วนะครับ เครื่องเสียงข้างในนะ คือมันเป็น ต้องบอกว่าเราขายเหมือนไม่ใช่ของใหม่นะ
ใช่ราคามือสองเนี่ยครับแต่ว่าสภาพของมันเป็นของใหม่
ราคามือสองแต่ว่าสภาพของใหม่เลยนะไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีเยอะมากโดนข้างในเลย เป็นโกดังโกดังเลย
อย่างนี้ก็ 200 วัตต์เนี่ยครับหลอดเดียวนี่สว่างทั้งซอยเลยนะเนี่ย
บอก
ใช่ครับ
อันนี้ยังไงครับ
อย่างเงี้ย1,200ครับ
1,200นะครับนี่
ใช่ของใหม่ แกะกล่องเลย
โอ้หนัก หนักอึ้งเลยนะ
เป็น LED ป๋ามันจะไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วอีกอย่างไม่ค่อยร้อนไม่เหมือนสปอตไลท์รุ่นเก่า
เออ รุ่นเก่ามันจะร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้ก็เป็นหลอด50 บาท
หลอด50 บาทนะครับนี่
ของใหม่นะเนี่ยพร้อมกล่อง หลอด LED นะ50
ของ
บาทต่อ
โอ้หลอด LED นะ
ครับผม
มันก็จะประหยัดไฟขึ้นใช่ไหม นี่ก็ใช่
อย่างนี้ก็อย่างนี้มันจะติดเป็นจิ๊บพวก งานฝ้างานเพดานนะครับ
อืม
อย่างเงี้ยพร้อมกล่อง
เนี่ย
อย่างนี้ตัว50 บาท
นี่50 บาทนะครับนี่
ตัว50 บาทเอาถูกๆไปเลย เนี่ย
เนี่ยมาลองมาดูได้นะครับมีเยอะนะ
ใช่ครับ
มีเยอะใช่ไหมอันนี้เอาตัวอย่างให้ดูใช่ไหม
ตัวอย่างให้ดูครับก็มีเยอะครับ
อันนี้ 50อันนี้50 บาท
ถ้าใครจะเหมาไปติดพวกงาน
งาน
อาคารภายในอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อเป็นงานพวกติดตามผนังตามฝ้าเนาะนี่
ครับ ในบ้านก็ได้
ไหนดูข้างหน้าดิ นี่อย่างนี้ตัวเท่าไหร่
อย่างเงี้ย120
120นะครับ
ใช่ครับ
นี่
อย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็50 บาทพอ
เออนี่เห็นไหม
ครับผมของใหม่ทั้งนั้นละ
นี่โอ้โห
อย่างนี้ก็50 บาท
นี่โอ้ ขายถูก
มันถามว่ามันซื้อหลอดก็ซื้อไม่ได้แล้วป่าเนี่ย พวกเนี้ย
เออนี่ทั้งชุดอย่างเงี้ย
เป็นชุด LED อย่างเงี้ย
ชุดอย่างเงี้ย50 บาทเอง
ใช่ครับ
อืม
ถูกครับ คือเหมามาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยไหนเดินไปดูสิไป เดินมาดูดิมา
อย่างนี้ก็คือ สนใจแบบไหนครับนี่คือตัวอย่างให้ดูครับ
อันนี้ตัวอย่างนะครับนะ
ครับผม
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟ LED นะครับ ไฟหน้าบ้านนะ หรือว่าไฟเขาเรียกไฟตามเพดานตามบ้านนะครับเนี่ย ราคาหลักร้อยหลัก50 บาทนะ เนี่ย
ติดบ้านติดออฟฟิศอย่างเงี้ยได้
ได้ครับเนี่ยงานเหมางานติดหลอดไฟนี่ สนใจนะครับมาติดต่อคุณโตได้นะครับเนี่ย แล้วเราของเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่มันจะเป็น
เดินไปดูดิ
พวกอย่างเงี้ยเป็นกดไอ้สต็อกของไว้เลยครับหรือพวกค้าจะซื้อไปขายต่ออย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
เป็นโกดังเลย อ๋อหมายถึง
มาคัดเอาได้เลย
คัดเอาโอ้นี่ที่เป็นหลอดเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ ตัวอย่างจะอยู่ด้านหน้าแหละครับอ่ะ
เนี่ย นี่นะครับเป็น เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ถามว่าไปซื้อในห้างเนี่ยก็ไม่ได้ราคานี้ครับ
ไม่ได้ราคานี้นะ
นี่ก็มันของใหม่เหมือนกัน
เออ เนี่ยของใหม่นะครับของเยอะถ้าซื้อเยอะอาจจะได้ราคาถูกลงด้วยนะเนี่ยนะ
ซื้อเยอะก็ถูกถูกอีกครับ
ครับนะถ้าเราซื้อเยอะ
อย่างนี้ก็100อะเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ย อ๋อเนี่ย
เนี่ยถามว่าไปซื้อใหม่มันไม่ได้ครับ
เออ ซื้อ100ไม่ได้แน่นอนนะ
ไม่ได้ครับมันเป็น LED ตัวใหม่
อืม
เนี่ยมันไม่ได้ครับซื้อถ้าใครไปซื้อใหม่ในห้างก็ต้องโดนตัวหนึ่งก็450เนี่ย470อย่างเงี้ย
400 กว่าบาทนะอย่างเงี้ยอย่างพวกเนี้ยเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสปอตไลท์เล็กๆเข้าในโรงรถอย่างเงี้ย
อืม
ลงหน้าบ้านอย่างเงี้ยเล็กๆ
ครับ
เนี่ย
อย่างนี้ยังไงราคา
อย่างนี้
ตัวเล็ก
เอาไป350ครับอย่างเงี้ย350
350เองนะครับเนี่ย เนี่ยด้านหลังเนี่ยเต็มเลยเดี๋ยวเดินดู ดูท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ คนไหนสนใจนะครับหลอดไฟ LED หลอดไฟในบ้านนะ เนี่ยนอกจากเครื่องเสียงมือสองเขาแล้วนะครับก็จะมีพวกหลอดไฟนี่แหละ โอ้นี่มาเป็นโกดังเป็นกองทัพเลยนะครับเยอะมากนะครับมาเลือกมาซื้อ
เหมาไปขายได้ราคาให้พ่อค้าไปขายต่อได้
มา เหมาไปขายต่อนะครับสำหรับพ่อค้าอยาก เอาไปขายต่อนะเขามีราคาให้สำหรับพ่อค้านะครับที่นี่นะครับ ก็มาดูตัวอย่างด้านหน้าได้นะครับหลอดไฟประมาณนี้ นี่อย่างพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่
100 วัตต์ อย่างนี้ก็ตกตัว50 บาท
นี่เอาไหนลองแกะดิ
เนี่ยใหม่ทั้งนั้นครับ ใหม่ของมันยังไม่ได้ใช้ครับเนี่ย
น่ะ
50 บาทพอ
ครับ
ตัวละ50ตัว50 บาท
ตัว50 บาทนะครับเนี่ย เนี่ยสนใจนะครับราคาถูกมากนะครับท่านผู้ชมนะหลอดไฟ มีหลายขนาดใช่ไหมคุณโต
มีหลายขนาดครับ
มีหลายขนาดหลายแบบนี่ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ100 วัตต์ที่ อย่างที่ตัวอย่าง
ตัวอย่างด้านหน้านะครับ
ให้ดู ตัวอย่างด้านหน้าให้ดูเมื่อกี้เนาะ
ใช่ครับ
อย่าง100 วัตต์ตัวนี้ข้างหน้าเนี่ย ตรงไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
100 วัตต์จะเป็นตัวนี้ครับ
โอ้เนี่ยนี่ตัวใหญ่เลยนี่มันไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย
ใช่ครับ มีขายึดด้วย
มีขายึดแข็งแรงนะไม่ใช่ว่าเปาะแปะนะ
งานดีครับงานดี
งานดีนะไม่ใช่ว่างานเปาะแปะนะครับ เนี่ย นะครับเรียกว่าครบชุดนะเดี๋ยวผมถ่ายภาพไปหน่อย
นี่เป็นพวกโคมพวกตามร้านอาหารได้ก็ติดตามร้านอาหารพวกหน้าร้านนกอย่างเงี้ยครับร้านจอดรถอย่างเงี้ยหน้า
มันเป็นโคม
แล้วแต่คนเอาไปใช้งานนะครับอ่ะ
ครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อยนะครับนี่ ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเครื่องเสียงเท่าไหร่นะครับก็ จะพยายามพูดถึงเรื่องหลอดไฟเพราะว่าหลอดไฟมาเยอะวันนี้นะครับ หลังจากที่โละ พวกอันนี้ออกใช่ไหมกล่องแหลกออกไป
กองแหลกหมดเลยครับเอาพื้นที่เพื่อจะเอางานตัวนี้เข้ามาครับอ่ะ
นี่นี่เอางานตัวนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเต็มพื้นที่เลยฝั่งนี้ด้วยใช่ไหม
ฝั่งนี้ด้วยครับ
ฝั่งนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเครื่องเสียงเขาก็ เยอะอยู่นะครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับเครื่องเสียงมือสองแล้วก็เป็นหลอดไฟ LED นะครับ นี่ ไหน
นี่มันร่มของใหม่เนี่ย
นี่มันใหม่กิ๊กเลยนะไม่ใช่ว่ามันของ
ใช่
ยังอยู่ใน
ติดบนฝ้าเราในห้องน้ำก็ได้ในห้องนอนห้องอะไรก็ได้ครับ
เนี่ย
ดูครับพวกนี้อีกอย่างมันไม่ค่อยกินไฟประหยัดไฟ
ครับ อันนี้ประหยัดไฟตัวเท่าไหร่แล้วตัวนี้
แล้วก็ไม่ร้อนครับอย่างนี้100ครับ
100มันไม่ร้อนแล้วมันก็ประหยัดไฟนะครับตัวนี้นะครับเป็นLED เหมือนติดบนผนังบนห้องน้ำอะเนาะ นี่
ห้องน้ำได้ห้องนอนได้
มันก็จะมีหลายขนาดนะครับนี่มีเพียบเลยนะ เนี่ยที่เป็นอย่างตัวเนี้ย โอ้มันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
เยอะครับเยอะ
เยอะมากนะครับท่านผู้ชมใครสนใจนะครับหลอดไฟนะครับ หลอดไฟประเภทนี้นะ หลอดไฟ LED ประหยัดไฟแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับข้างหน้านี่คือตัวอย่างที่เขาให้ดูนะ ว่ามีขนาดไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้
ทดลองให้ดูตัวหนึ่งนะ
ไหนๆทดลองนี่ อ๋อต่อแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวขอ
ไม่อันนี้ผมต่อตรงให้ดูเฉยๆครับ
ลองดูสิมันจะได้ไหม ลองต่อก่อน เดี๋ยวผมเดินดูข้างนอกนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็ แนะนำ เครื่องเสียงมือสองนะครับ แล้วก็เป็นประเภทหลอดไฟ ที่เป็นมือใหม่นะแต่ว่าเขามาขายในงานที่เป็นมือสองนะครับขายราคาถูกมากนะ เนี่ย สนใจหลอดไฟประเภทไหนตัวอย่างด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่นี่โอ้นี่
เนี่ยป๋า อย่างเงี้ย ทั้งโกดังเลยหลอดเดียวเอาอยู่เลยครับ
ไหนหันมาดูสิ หันดูโอ้โหแบบ ต่อง่ายนะไม่ได้ต่อยากนะเนี่ย
ตรงเหมือนไฟเราเนี่ยครับ เนี่ยก็หลอดเดียวก็ขนาดกลางวันนะเนี่ย
นี่สว่างโล่เลยครับนี่
หลอดเดียวอะ
เนี่ย นี่ ใช้งานได้ผมว่าใช้งานได้ทุกตัวนะ
ทุกตัวครับมันของใหม่แหละ
ดูแล้วมันแบบมันใช้งานดีเลยอันนี้200วัตต์นะครับ200วัตต์ เนี่ยตัวนี้200วัตต์นะครับ
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นตัว แบบหลอดเล็กหน่อย เราจะทดลองต่อให้ดูนะครับ ผมอยากให้ดูตัวประมาณนี้ ตัวละ50 บาท ตัวเล็กๆใครทำบ้าน อยากได้หลอดไฟประเภทนี้ไปติดนะ เนี่ยแนะนำมาร้านคุณโตเลยนะครับมีจัดส่งนะครับ50 บาท100 100 กว่าบาทก็มี200-300ก็มีโอ้ยอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้มันเป็นไฟเหมือน ไอ้นี่เลยนะ เหมือนไฟ เทคอะ ติดโอ้ สว่างโล่เลยว่ะ นั่นนะดูครับผู้ชม โอ้
สว่างมากครับ
สว่างมากเลยนะสว่างมากเลย มันดีอ่ะดีมากเลยนะครับนี่ อย่างตัวนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
ตัวนี้650
ตัวใหญ่หน่อยนะครับ ตัวใหญ่คุ้มราคานะครับราคาไม่ถึงพันเนี่ย
ครับมันวัตต์มัน100 วัตต์ครับ
ดู นี่แหละครับ ความสว่างนะขนาดยังไม่มืดนะเนี่ย ประมาณ3-4 โมงนะตอนนี้นะครับ อันนี้ต่อให้ดูว่ามันต่อได้ยังไงนะ ใช้ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่50 บาทนะ <laughs> ราคาต่ำสุด
50 บาท
ราคาต่ำสุด50นะขายเหมือนขายถูกมากนะ นี่จะต่อให้ดูเห็นกันเลย
อันนี้
โอ้ นะครับ วันนี้ก็นำเสนอหลอดไฟนะครับ ไฟ LED นะครับ ไฟ LED แล้วก็พวกเครื่องเสียงมือสองข้างในนะครับ สนใจก็ดูคลิปเก่าได้นะ วันนี้มีหลายรายการนี่ โอ้นี่ก็ใช้ได้ใช้ได้นี่ ติดทุกตัวเนี่ยนะ
ของใหม่ใช้ได้ทุกตัวครับ ตัวไหนไม่ติดส่งเปลี่ยนได้
ครับผมส่งเปลี่ยนได้นะครับ ตัวไหนไม่ติดนะครับ
ใช่ครับ
คุณโตบอกว่าส่งเปลี่ยนได้นะครับ ราคาเริ่มต้น50 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ อาจจะไม่ได้พูดถึงเครื่องเสียงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูเครื่องเสียงนิดนึงก็ได้ แต่ส่วนมากก็คืออยากให้มาดูหลอดไฟนะ หลอดไฟเยอะ อันนี้ต้องการระบายหลอดไฟออกไปนะครับ หลอดไฟเวทีเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
พอมีครับ
หรือว่าเริ่มหมดแล้ว เนี่ยถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นหลอดคมอ่ะหลอดคมใหญ่ นะเนี่ยเยอะเลยนะ ตก ตัวเล็กก็50 บาทนะ50 บาทขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเอาหลายตัวก็ เดี๋ยวก็มีลดให้อีกครับ
<laughs>
ว่าถูกแล้ว50 บาทเดี๋ยวถ้าหลายตัวขึ้นไปอีกลดอีกครับ
หลายตัวนี่คือถ้าซื้อยกกล่องยกเป็นลังหลายๆลังนี่คือลดลงอีกใช่ไหม
ก็ลดให้อีกได้ครับ
นะ นะ วันนี้เราก็หลอดไฟจริงๆแล้วมันไม่ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเป็นหลอดเวทีหลอดงานเวทีอะไรเงี้ย
ไม่พวกนี้ถ้าสปอตไลท์เราไปใช้กับพวกงานเวทีได้ครับ
อ๋อ
พวกหลังเวทีข้างเวทีอย่างเงี้ยเวลาเรา
เวลางานยังไม่เริ่มอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยมันไม่ร้อนด้วยนะสำคัญ
ไม่ร้อนครับประหยัดไฟ
ไม่ร้อนแล้วก็ประหยัดไฟนี่อย่างตัวใหญ่อย่างเงี้ย อันนี้ตัวอย่างด้านหน้านะครับท่านผู้ชมให้ดู
ครับตัวอย่างก็คือด้านหน้าเลยครับ
เนี่ยมีหนึ่ง สอง แล้วก็เป็น หลอดไฟตัวเล็กนะครับ LED นะ
มันจะเป็นสามตาครับ อันนี้150 วัตต์นะ
โหอันนี้150 วัตต์
ใช่
โหครบอันเดียวนี้เอาอยู่ห้องใหญ่เลยนะเนี่ย เนี่ยอย่างหลอดยาวนี่ก็50นะครับ อย่างตัวนี้มันก็ต้องผนังนะ บนห้องน้ำอะไรน่าจะดีนะ
ใช่ครับ
มันมีอุปกรณ์การต่อให้เรียบร้อยนะ สายอะไรเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยใช่ไหม
สายครบเซตครับ
เออเนี่ยไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มเลยนะ พร้อมเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไกลๆก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวสรุปนิดนึงนะครับ ก็ วันนี้ก็มา รีวิวนะครับ หลอดไฟ สำหรับท่านที่เป็นงานก่อสร้างหรือว่างาน ติดตั้งระบบไฟในบ้านนะหรือว่าจะไปติดตั้งบ้านตัวเองนะ สนใจหลอดไฟประเภทนี้นะครับ ตัวละ50 บาทเริ่มต้นเลย นะ อันอื่นก็ประมาณหลักร้อยหลักไม่ถึงพันก็มีนะครับ ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ ข้างในนี้ก็ยกกล่องยกลังนะฮะถ้าสนใจก็ ติดต่อคุณโตนะครับ หรือว่าสนใจ เครื่องเสียงนะครับ งานเหมา มือสองจากห้องอาหารนะครับ ลำโพง มิกเซอร์นะครับ power ต่างๆนะฮะดอกลำโพงนะครับ งานสำหรับช่างที่จะเอาไปซ่อมก็มีนะ เนี่ยอันนี้โชว์ดอกนะครับ โชว์ดอกให้ดู อันนี้15 นิ้วเบิ้ลใช่ไหมเนี่ย อันนี้15 นิ้วเบิ้ลนะครับ ของซื้อมาขายไปนะ นะครับ อันนี้ก็วันนี้เราเน้นหลอดไฟ LED นะครับท่านผู้ชม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อคุณโตนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผม ของมือสองเกรดดีนะ ไม่ใช่ว่าของมือสองแบบโหลๆ โอเคครับ